คุณรู้ไหมครับว่าเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยสหพันธ์กีฬาขี่ม้านานาชาติได้ประกาศยกเลิกการแข่งขันทั้งหมดในทวีปยุโรปนะครับเพราะว่าหลังเกิดการพบโรคระบาดโรคระบาดหนึ่งในงานแข่งขันกีฬาขี่ม้าที่เมืองบาเลนเซียของสเปน Howdy สวัสดีครับ ผมปอนจากคาวบอยไทยใครก็ได้ครับ วันนี้คุณก็มาอยู่ในรายการคาวบอย หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่ใช้ความรู้ในเรื่องที่คาวบอยอย่างคุณเนี่ยต้องรู้นะครับ
อืม
ก็ตามคลิปเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงมันมีประเด็นที่คิดว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับ คือเรื่องของการมีโรคระบาดที่มันเกิดขึ้นในทวีปยุโรปนะก็คือโรคเฮอร์ปีไวรัสนะครับ
Okay.
หรือ อี เอช วี วัน นะครับ ก็ทำให้สหพันธ์กีฬาขี่ม้านานาชาติเนี่ยได้ประกาศยกเลิกการแข่งขันทั้งหมดในประเทศยุโรปนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันคือโรคอะไรนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะไปพูดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จะได้มีกำลังใจในการหาข้อมูลแล้วก็มาพูดข้อมูลดีๆที่มันเกี่ยวกับม้าแล้วก็ที่ไม่เกี่ยวกับม้าเพื่อให้ทุกคนได้รู้นะครับ พร้อมแล้วก็ไปเลยสหพันธ์กีฬาขี่ม้านานาชาติหรือ เอฟ อี ไอ ได้ประกาศยกเลิกการจัดแข่งขันต่างๆใน สิบ ประเทศทั่วภาคพื้นยุโรป โดยมีผลบังคับใช้ทันทีและมีกำหนดให้สิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากการพบการระบาดของโรคเฮอร์ปีส์ไวรัสหรือ Equine Herpes Virus อี เอช วี วัน ซึ่งพบเป็นครั้งแรกในการแข่งขันกีฬาขี่ม้าที่เมืองบาเลนเซียของประเทศสเปนโดยมีม้าตาย สี่ ตัว และมีการแสดงอาการของโรคอีก แปดสิบสี่ ตัว และหลังจากการแข่งกีฬาขี่ม้าที่เมืองบาเลนเซีย ม้าที่เข้าร่วมงานมากกว่า หกร้อย ตัวก็ได้กระจายตัวออกไปแข่งขันและโชว์ตัวในที่ต่างๆ ทั่วทั้งทวีปยุโรปและทวีปอื่น ทำให้มีรายงานการพบโรคดังกล่าวทั้งในเยอรมนี สวีเดน กาตาร์ สหรัฐอเมริกา และแคนาดา ทั้งนี้โรค อี เอช วี วัน จะก่อให้เกิดปัญหาในระบบทางเดินหายใจระบบสืบพันธุ์และระบบประสาท แม่ม้าที่ตั้งท้องหากติดเชื้อโรคนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสแท้งได้ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และเมื่อติดเชื้อนี้ก็จะทำให้เกิดอาการทางระบบประสาทได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราการตายจากอาการทางระบบประสาทได้สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงโรคเฮอร์ปีไวรัสนะครับ หรือ Equine Herpes Virus อี เอช วี วัน นะครับ คืออะไร โรคเฮอร์ปีไวรัสนะครับ โรคนี้ก่อให้เกิดปัญหาในระบบทางเดินหายใจ ระบบสืบพันธุ์ และระบบประสาททำให้เกิดโรคทางเดินหายใจในลูกม้าได้ แต่ก็ไม่ได้ก่อปัญหามากนะครับ แม่ม้าที่ท้องเนี่ยหากติดเชื้อนี้ก็จะมีโอกาสแท้งได้ สามสิ สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อติดเชื้อนี้ก็จะทำให้เกิดอาการทางระบบประสาท เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราการตายจากอาการทางระบบประสาทได้สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยโรคนี้นะครับมักพบการแท้งติดต่อกันในฟาร์มที่เลี้ยงแม่ม้าปล่อยแปลงรวมกัน แล้วก็ไม่ได้ทำวัคซีนปกป้องโรคนี้นะครับให้กับแม่ม้า เนื่องจากโรคนี้เนี่ยแพร่กระจายได้ง่ายเมื่อแม่ม้าแท้งและขับลูกออกมา เมื่อแม่ม้าตัวอื่นติดเชื้อเข้าไปก็จะสามารถทำให้เกิดอาการแท้งได้ โดยระยะฟักตัวของโรคนี้นะครับก็จะสั้นเพียงแค่ หนึ่ง สัปดาห์เพียงเท่านั้นนะครับหรืออาจยาวนานถึง สี่ เดือนก็ได้นะครับโดยปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อการติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจของแม่ม้าก็คือการเดินทางนั่นเอง เนื่องจากมีงานวิจัยมากมายนะครับที่ยืนยันว่าการเดินทางเนี่ยหรือการขนย้ายม้าก็จะทำให้ม้ามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจได้ง่าย ในวงการม้านะครับมักพบว่าหลังจากที่แม่ม้าผสมพันธุ์และติดท้องแล้วเนี่ยมักก็จะมีการขนย้ายม้ากับฟาร์มแม่ม้าที่อายุท้อง หนึ่งถึงสาม เดือน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้โอกาสการติดเชื้อนี้นะครับเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าปกติด้วย แล้วก็เราจะมาพูดถึงการป้องกันของโรคเฮอร์ปีสไวรัสนะครับการทำวัคซีนเพื่อป้องกันโรคนี้จึงมีความสำคัญมากนะครับ โดยการทำวัคซีนให้กับแม่ม้าท้องเนี่ยก็จะลดโอกาสการแท้งจากการติดเชื้อได้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยโปรแกรมการทำวัคซีนป้องกันโรคนี้นะครับให้ทำที่อายุท้องเดือนที่ สาม ห้า เจ็ด และ เก้า ของการตั้งท้องนะครับ และในฟาร์มที่รับการวินิจฉัยว่ามีความเสี่ยงของโรคนี้เนี่ยควรฉีดวัคซีนชนิดนี้ก่อนทำการผสมพันธุ์แม่ม้า หนึ่ง เดือน เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับแม่ม้านะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับการทำวัคซีนเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายก็จริงครับ แต่มันเป็นเพียงวิธีเดียวที่สามารถลดโอกาสในการเกิดการแท้งจากเชื้อไวรัสนี้ได้นะครับ การไม่ทำวัคซีนจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ก็จริง แต่หากเกิดการแท้งติดต่อหรือมันเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณทำอะไรมันไม่ได้เลยนะครับ ความเสียหายนี้มันเกิดมากกว่าค่าวัคซีนหลายเท่านะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อม้าคุณมีอาการก็ควรที่จะรีบปรึกษาสัตวแพทย์ที่คุณรู้จักหรือใกล้คุณให้เร็วที่สุดนะครับ ด้วยความหวังดีจากคาวบอยไทยใครก็ได้ครับผม ก็จบไปแล้วครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าหากม้าคุณมีอาการ ก็ควรที่จะพบสัตวแพทย์โดยด่วนแล้วก็หรือปรึกษาก็ได้นะครับ ก็เอาที่ท่านสะดวกนะครับ ด้วยความหวังดีจากคาวบอยไทยใครก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คาวบอยไทยใครก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆนะครับ ก็ไม่มีละสุดท้ายนี้ คาไม่บอยคาวบอยครับ